ด้วยนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ แค่เรามาสนุกกัน คงจะได้มาใหม่แน่ๆเลย ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ซิงเกิลใหม่ครบหนึ่งล้านแล้ว
ล้านสามแล้วเฮีย
ล้านสามแล้วใช่ไหมครับ ดีมาก
เรา
เอาเท่าไหร่คะ เอาเท่าไหร่คะ
เอาร้อยล้านไหม
เอาแค่ครึ่งก็ได้ ไม่ไม่ละโมบดีกว่า
อ๋อ
นะครับ
ดี
งั้นพอแค่นี้ไหม
ดีชอบ
ชอบไหมครับ
ตืดตืดมากเลย
ตื้นเหรอครับ
แบบดึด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 
เขาเรียกว่า groove groove
โอเค
groove groove มาตึ๊ดๆเลย นะครับ ขอบคุณแฟนทุกคนนะครับ วันนี้ก็ เราเปิดฉลองให้กับร้านคาบารี่ดีกว่า ขอบคุณที่ชวนผมมานะครับ Yeah.